เชื่อว่าทุกคนนะครับตอนนี้ก็ต่างรุ้นกันค่อนข้างเยอะนะครับว่าใครเนี่ยจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับวันนี้หมอดูแฮร์รี่เนี่ยก็ขอมาวิเคราะห์ในเรื่องของโหงวเฮ้งก็แล้วกันนะครับว่าโหงวเฮ้งที่ดีที่สุดสำหรับหมอดูแฮร์รี่นะครับมันอาจจะดีตามหลักโหงวเฮ้งแต่หลายคนอาจจะไม่ได้ชอบนะครับคือถ้าคนที่จะเป็นนักคิดนะครับหรือนักพัฒนาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหน้าผากจะต้องสวยครับผมยิ่งถ้าหน้าผากนะครับเลยประมาณสี่มือถึงห้า ห้านิ้วมือได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะครับจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของวิชาการนะครับแล้วก็เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการเนาะแต่เรื่องหูลองสังเกตดูนะครับหูของเขาเนี่ยจะเป็นหูที่มีความ กลางแล้วก็มีความสูงค่อนข้างเยอะนะครับหรือเราเรียกว่าหูมันออกแนวเชิดนิดนึงซึ่งลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแล้วเด็ดขาดเนาะฉะนั้นเนี่ยถ้าหน้าผากอย่างเดียวอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับจะต้องมีในเรื่องของหูด้วยเนาะแล้วที่สำคัญเลยพูดเก่งไม่เก่งดูที่ปาก ถ้าปากเป็นปากออกแนวสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับมีจะงอยออกมานะครับในลักษณะ คล้ายๆประมาณนี้นะครับหมอดูแฮร์รี่ก็ต้องตอบตามตรงว่ามีโอกาสนะครับที่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนก็บอกว่าอ้าวมองดูโหงวเฮ้งอย่างเดียวแล้วจะมาเป็นนายกได้เลยเหรอหมอดูแฮร์รี่ก็ต้องตอบตามตรงว่าทุกคนที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตเนี่ยทุกคนถูก หลักตามตำราของโหงวเฮ้งเกือบหมดนะครับแต่จุดหนึ่งที่วัดกันนั่นก็คือในเรื่องของบุญกรรม วันนี้คือทุกคนมีโอกาสที่จะเข้ามาเป็นแคนดิเดตเข้ามาเป็นผู้สมัครอันนี้คือบุญของเขาแต้มต่ออันที่หนึ่ง ถามว่าเป็นคนทั่วไปหมอดูแฮร์รี่จะไปสมัครก็คงสมัครไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีพื้นฐานแล้วก็ไม่ได้มีทิศทางที่จะมาทำงานลักษณะประมาณนี้ เนาะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าโหงวเฮ้งต้องดีอันดับที่หนึ่งก่อนนะครับและอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของบุญกรรมที่ได้สร้างขึ้นมานะครับก็จะทำให้ตัวของคนที่จะไปลงการแข่งขันตรงนี้เนี่ยมีโอกาสชนะได้แต่จุดหนึ่งที่หมอดูแฮร์รี่จะบอกตามตรงนะ หลังจากสังเกตมาเรื่อยๆเนี่ยเลขมงคล บางทีก็มีผลแต่ ไม่ใช่กับอาชีพที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา อย่างเช่นของอาชีพเนี้ย อาชีพการเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะฉะนั้นเนี่ยเลขของเขาได้เลขสามหนึ่งหนึ่งสามเลขนี้มันจะเป็นเลขของปัญหานะครับเป็นเรื่องของปัญหาอุปสรรคฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้เลขนี้มาพูดตามตรงเลยว่าคือมาแก้ปัญหานะครับและที่สำคัญอุปสรรคมีให้เยอะนะครับมีมาให้แก้แบบค่อนข้างเยอะเลยเนาะตามหลักเลขศาสตร์นะครับ